ในเวลาที่เราติดตามความเป็นไปจากตำนานหรือว่ามหาภารตะนั้นนะครับ นอกเหนือจากตัวละครที่โดดเด่นที่นำมาคุยให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นพระนางสัตยวดี พระนางกุนตี ซึ่งเป็นพระมเหสีของท้าวปันทุ เป็นแม่ของพี่น้องตระกูลปันถก แล้วก็พระนางคันธารี ซึ่งเป็นพระมเหสีของท้าวธฤตราช ท้าวธฤตราชนี่ก็เป็นลูกของฤาษีวายาสะนะครับ แต่ว่าเกิดจากแม่คนละคนกันเป็นพี่น้องกัน คือพระนางอัมพิกากับพระนางอัมพาลิกา แล้วก็เป็นพ่อของพี่น้องตระกูลเกาหลบ แล้วก็ยังมีตัวละครเด่นๆอื่นที่เล่าให้ฟังไปอย่างเช่นโทรนาถจารหรือว่ากันนะอะไรพวกนี้นะครับ แต่มีตัวละครอยู่คนหนึ่งซึ่งมีบทบาทสำคัญ แล้วก็ร้อยเรื่องจนทำให้มหากาพย์มหาภารตะนี้สนุกสนานมาก ก็คือคนที่มีชื่อในท้องเรื่องว่าพระกฤษณะ พระกฤษณะจะเป็นคนที่เข้ามามีบทบาทเชื่อมโยง รวมทั้งในท้ายที่สุด ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก่อนที่อรชุนจะเป่าสังเพื่อลั่นกล่องรบเนี่ยนะครับ ก็มีพระกฤษณะนี่แหละทำหน้าที่เป็นสารถี พอรับปากว่าจะไม่รบแต่ทำหน้าที่เป็นคนขับรถขี่ม้าศึกให้อรชุน แล้วก็ทำให้อรชุนฮึกเหิมที่จะบัญชาการรบหลังจากที่ห่อเหี่ยว เพราะมองไปทางซ้ายก็ญาติพี่น้องทางขวาก็ญาติพี่น้อง แล้วเหตุใดต้องมารบกัน ต้องให้พระกฤษณะบอกว่านี่เป็นสงครามเพื่อความเป็นธรรม สงครามเพื่อพดุงสัจจะ สงครามเพื่อพดุงความถูกต้องของโลกมนุษย์ พระกฤษณะซึ่งเราทราบแต่ตัวละครเขาจะไม่ทราบ เราทราบว่าเป็นอวตารของพระนารายณ์หรือเรียกว่าภาคกฤษณวตารหรืออวตารลงมาเป็นพระกฤษณะ แล้วก็เชื่อมโยงกับมหากาพย์เรื่องมหาภารตะ อวตารของพระนารายณ์ที่สำคัญอีกอวตารหนึ่งก็คือรามาวตาร รามาวตารนี่ก็อวตารมาเป็นพระรามในเรื่องรามะหรือว่ารามเกียรติ์เพราะฉะนั้นบทบาทของพระกฤษณะก็จะสำคัญ และถ้าเกิดใครไปดูภาพสลักหินนูนต่ำที่ปราสาทในเขมรนะครับ ซึ่งในอันดับถัดไปก็คงจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวกันเนี่ย ก็จะมีเรื่องราวของพระกฤษณะแทรกอยู่ตลอด แล้วถ้าในเวลาที่เล่าเรื่องไป ผมก็จะสอดแทรกเล่าให้ฟังไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาทำความรู้จักพระกฤษณะโดยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าจากมหากาพย์มหาภารตะ ซึ่งผมก็เล่าไปแบบบางส่วนครั้งที่แล้วที่เล่าไปก็จบถึงเรื่องของเจ้าหญิงทราปทีหรือว่าพระนางทราปทีซึ่งมีสามี5คน หลายคนก็บอกว่าแปลกดี เรื่องของพระกฤษณะนี่ก็จะต้องอธิบายกันอย่างนี้ว่า คือบรรดาเชื้อวงของกษัตริย์ หรือว่ามหาราชในอินเดียเนี่ยมันมีหลายเชื้อหลายวงส่วนใหญ่ก็จะตั้งชื่อวงตามชื่อเมือง หรือเอาชื่อเมืองมาเป็นชื่อตั้งก็สุดแท้แต่ แต่ว่าสำหรับพระกฤษณะในตอนท้ายเนี่ยไปเป็นพระราชาแคว้นทวารกา หรือว่าทวารวดีเนี่ยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเป็นพระราชาในแคว้นทวารกาเนี่ยก็ต้องอธิบายนิดนึงว่า ทางเชื้อสายของพระกฤษณะเนี่ยต้องถือว่าเป็นวงที่เรียกว่าวงยาถบหรือว่ายาทปะ เขียนยอยักษ์สระอาทอทหารพอพานเนี่ยนะครับน่าจะเรียกว่ายาถบเหมือนกับปันถบเกาหลบอะไรนั่นอย่างนี้นะครับเขาก็มีการสืบเชื้อสายมางั้นถ้าเราจะเริ่มต้นเรื่องผมคิดว่าน่าจะเริ่มต้นที่คนนี้ คือท้าว ลำดับวงของพวกยาถบเนี่ยเขาก็ไล่มาจนถึงคนหนึ่งชื่อว่าพระราชาสูระ พระราชาชื่อว่าสูระเนี่ยนะครับก็ปกครองชาวสุรเสนะ และเมืองรวมก็คือนครมัทุรา นครมัทุราถ้าเกิดว่าดูจากแผนที่โบราณแล้วเนี่ยนครมัทุราก็จะเป็นนครที่ตั้งอยู่บนฝั่งขวาของแม่น้ำยมุนา ในอินเดียเนี่ยนะครับ แม่น้ำที่อยู่ทางเหนือสุดเลยติดกับภูเขาหิมาลัยเลยจะเป็นแม่น้ำพรหมบุตรนั่นแม่น้ำที่หนึ่งถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำคงคาแล้วถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำยมุนาส่วนแม่น้ำสินธุนั่นอยู่ในปากีสถาน งั้นก็จะมีแม่น้ำพรหมบุตรอยู่ทางบนแถวเนปาลพูดง่ายๆแถวด้านบนเลยแล้วก็แม่น้ำคงคาในอาณาบริเวณที่เป็นแม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นดินแดนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทั้ง รามเกียรติ์รามะแล้วก็มหาภารตะรวมทั้งอะไรทั้งหลายแม้แต่ในพระไตรปิฎกเราก็จะมีพูดถึงแคว้นโกศลแคว้นอังคะอะไรพวกนี้นครอโยธยาเนี่ยจะอยู่แถวลุ่มแม่น้ำคงคาแล้วก็ลุ่มแม่น้ำยมุนา นครมัทุราหรือว่ากรุงมัทุราเนี่ยจะเป็นเมืองที่อยู่ริมฝั่งขวาของแม่น้ำยมุนาโดยอยู่ถัดลงมาทางใต้จากเมืองอินทรปรัตจำได้ไหมครับเมืองอินทรปรัตหรือว่านครอินทรปรัตก็คือเมืองที่พี่น้องตระกูลปานถบ ไป หักร้างถังพงตอนที่แบ่งอาณาจักรของกรุงหัสตินาปุระออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คืออินทรปรัตก็คือบริเวณที่เป็นเมืองร้างแล้วก็ทางพี่น้องปานถบก็มาบูรณะฟื้นฟูรวมทั้งครองเมืองอยู่ซึ่งก็จะมีเรื่องต่อเนื่องไปถึงเวลาจะไปเล่นทอดลูกเต๋าชิงเมืองกันเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อ ส่วนนครมัทุราเนี่ยอยู่ถัดลงมาทางใต้บนริมฝั่งแม่น้ำยมุนาเหมือนกัน นครมัทุราหรือว่ากรุงมัทุรานี่ก็เป็นเมืองหลวงของแคว้นสุระ และท้าวสุระเนี่ย ก็มีลูกอยู่สองคนต้องเริ่มต้นอย่างนี้นะครับมีลูกอยู่สองคนคนหนึ่งก็ชื่อวาสุเทพ อีกคนหนึ่งชื่อกุนตี ฟังชื่อคุ้นๆไหมครับพระนางกุนตีก็คือแม่ของพี่น้องตระกูลปานถบซึ่งมีมนต์วิเศษคือเคยทำความดีกับฤาษีตนหนึ่งแล้วได้มนต์วิเศษเรียกเทวดามาขอลูกได้ ลูกของพระนางกุนตีรวมทั้งพระนางมัตสีซึ่งเป็นภรรยาคนที่สองของท้าวปานทุเนี่ยก็เป็นลูกที่เกิดจากเทพ โดยเฉพาะลูกของพระนางกุนตี3คนก็คือยุทธิธิระพี่คนโตของพี่น้องตระกูลปานถบพีมะภาษาอินเดียเขาเรียกว่าพีมภาษาไทยเรียกว่าพีมะแต่อินเดียอ่านว่าพีมแล้วก็คนที่3ก็คืออรชุน อรชุนก็จะเป็นลูกของพระอินทร์พีมะนี่ก็จะเป็นลูกของวายุหรือพระพายซึ่งก็เท่ากับเป็นพี่น้องพ่อเดียวกันกับหนุมาน แต่ว่าแม่ของพีมะนี่คือพระนางกุนตี พระนางกุนตีเนี่ย เป็นน้องสาวของท้าววาสุเทพ แล้วท้าววาสุเทพเนี่ยก็ไปแต่งงานกับลูกสาวของท้าวอุคเสน ท้าวอุคเสนเนี่ยมีลูกอยู่หลายคน โดยเฉพาะลูกที่ดังๆเนี่ยมีลูกเกเรอยู่คนหนึ่ง ลูกที่เกเรมากเลยแล้วเป็นรัชทายาทชื่อว่ากังสะ กังสะหรือท้าวกังสะเนี่ยซึ่งตอนหลังเนี่ยก็จับพ่อไปขังแล้วก็ขึ้นมาครองอำนาจ นอกจากท้าวกังสะแล้วท้าวอุคเสนซึ่งเป็นเต้าเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับนครมัทุราเนี่ยก็มีลูกสาวอย่างน้อยที่สุดเท่าที่ผมจำได้เนี่ย2 คน คนหนึ่งชื่อโรฮินี อีกคนหนึ่งชื่อเดวกี ท้าววาสุเทพหรือเจ้าชายวาสุเทพในวัยหนุ่มเนี่ยก็แต่งงานกับนางเดวกี ซึ่งนางเดวกีเป็นน้องสาวของท้าวกังสะ ส่วนพระนางกุนตีซึ่งเป็นน้องสาวของวาสุเทพเนี่ยเนื่องจากว่ามีพระราชาอีกแคว้นหนึ่งคือแคว้นกุนตีไม่มีลูกก็เลยยกลูกสาวคือพระนางกุนตีเนี่ยให้เป็นลูกสาวของพระราชากุนตีแห่งแคว้นกุนตีโพธ ไปเลี้ยงเพราะฉะนั้นเดิมคงไม่ใช่ชื่อพระนางกุนตีนะครับน่าจะเป็นชื่ออื่นแต่ว่าไปอยู่ในพระราชวังของพระราชากุนตีก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นกุนตีเพื่อให้รู้ว่าเป็นลูกสาวของที่นี่ เรื่องมันก็จะเริ่มต้นอย่างนี้ พญากงหรือจะเรียกว่าท้าวกังสะเนี่ยเป็น รัชทายาทแต่เป็นรัชทายาทที่เรียกว่าเก้กมาเลเกเรชอบทำร้ายผู้คนเป็นคนที่โหดเหี้ยมเผด็จการถ้าดูจากในหนังแล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่าคนที่มีหนวดเคราแบบหน้าตาเหมือนยักษ์เนี่ยท้าวกังสะยังไงอย่างนั้นเลยนะเป็นคนสูงใหญ่แล้วก็โหดเหี้ยมทารุณ ท้าวกังสะเนี่ย ในระหว่างที่เป็นรัชทายาทแม้จะมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยสามารถจะขึ้นครองราชย์ได้ก็จับพ่อคือท้าวอุกเสนเนี่ยไปขังคุกเลย ให้อยู่ในคุกตลอดแล้วเมื่อไหร่ที่เกิดลูก จะจับฆ่าหมด ท้าววาสุเทพกับนางเดวกีอยู่ในคุก2 คนเขาก็ให้อยู่คู่นะถ้าอยู่แยกก็จะไม่มีลูกใช่ไหมล่ะปีที่1ผ่านไปท้าววาสุเทพกับพระนางเดวกีก็ให้กำเนิดบุตรชายคนแรก พอคลอดเรียบร้อยปั๊บท้าวกังสะก็เข้ามาในคุกจับเด็กไปฆ่า คนที่2ก็จับไปฆ่าคนที่3ก็จับไปฆ่า4 5 6เหตุการณ์ผ่านไป6 ปีแล้วนะปั๊บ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 คนที่6ก็ฆ่าอีก พอถึงคนที่7ในระหว่างที่กำลังจะดำเนินการ พระนางเดวกีก็ตั้งท้องก็เตรียมจะออกลูกคนที่7พระนางโรหินีซึ่งเป็นพี่สาวของนางเดวกีเสด็จมาที่คุกแล้วก็บอกว่าสำหรับลูกคนนี้คนที่7เนี่ยพระนางจะขอไป ก็ทำพิธีสลับวิญญาณอะไรกันสักอย่างผมก็ไม่ทราบนะเอาเป็นว่าลูกคนที่7พระนางโรหินีก็รับไปและท้าวกังสะจะไปฆ่าใครให้เป็นลูกชายคนที่7ไม่ทราบ ลูกคนที่7ที่พระนางโรหินีรับไปเลี้ยงต่อมาชื่อว่าบัลลราม บัลลรามก็เท่ากับเป็นพี่คนที่7ของพี่น้อง8คนของพระนางเดวกี
ทีนี้เวลาผ่านไป
ท้าวกังสะนี่เรียกว่าซีเรียสมาก คอยติดตามสถานการณ์ตลอดว่าวาสุเทพกับพระนางเทวกีที่อยู่ในคุกเนี่ยลูกคนที่ 8 จะออกหรือยัง เพราะว่าถ้าหากท้าวกังสะฆ่าลูกชายคนที่ 8สำเร็จคำสาปของฤาษีก็จะไม่มีผล ท้าวกังสะก็ต้องถือว่าตนเล่นกับโชคชะตาฟ้าลิขิตอยู่เหมือนกัน ในระหว่างนี้สถานการณ์ในกรุงมัทุราก็เข้มข้น เพราะว่าท้าวกังสะก็เตรียมพร้อม 100%วาสุเทพเป็นพ่อก็ติดต่อกับเพื่อน วาสุเทพนี่มีเพื่อนเป็นคนเลี้ยงวัว ชื่อว่านันทะ อยู่ที่เมืองโคกุล อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำยมุนา แล้วนันทะเนี่ยก็มีเมีย ชื่อว่ายโสธลา หรือว่ายโสธา ซึ่งก็ตั้งท้องอ่อนๆเหมือนกัน ในเวลาไล่เลี่ยกัน ในวันที่พระนางเทวกีจะคลอดลูกชายคนที่ 8 ก็ปรากฏว่าเกิดความอึมครึม ฝนฟ้าตกชนิดที่เรียกว่ารถติดทั่วกรุงมัทุรา ในคืนที่พระนางเทวกีคลอดลูกเป็นลูกชายออกมา ก็ปรากฏว่าคุกประตูคุกรวมทั้งห้องขังเนี่ยก็เกิดความแปลกประหลาดมหัศจรรย์เกิดขึ้น คือว่าประตูห้องขังก็เปิดออก และบรรดาทหารยามทั้งหลายก็เรียกว่าหลับไหลไม่ได้สติกันหมด ฝนก็ตกหนัก โซ่ที่คล้องตัววาสุเทพกับพระนางเทวกีก็หลุดออก วาสุเทพก็อุ้มบุตรชายคนที่ 8 ของตัวเองเนี่ยเดินทางไปบ้านนันทะ แล้วก็นางยโสธา ซึ่งเป็นเพื่อนกันอยู่อีกด้านหนึ่งของแม่น้ำยมุนา เป็นหมู่บ้านที่เลี้ยงโคเป็นสำคัญ ชื่อว่าหมู่บ้านโคกุล ในระหว่างทางที่อุ้มเด็กไปเนี่ยก็ฝนตกหนักท้าววาสุเทพก็ลุยแม่น้ำยมุนา ฝนก็ตกน้ำก็ขึ้น ในระหว่างที่วาสุเทพกำลังจะจมน้ำเพราะน้ำมันขึ้นสูงเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่ากระแสแม่น้ำยมุนา ก็ไปสัมผัสตัวของลูกชายที่อุ้มเทินหัวให้พ้นน้ำพอสัมผัสกับตัวของลูกชาย วาสุเทพกับพระนางเทวกี ระดับน้ำก็ลดลง วาสุเทพซึ่งกำลังจะขาดใจตายอยู่แล้ว ก็ทะลึ่งพรวดขึ้นมา แล้วก็พาลูกเนี่ยเดินไปที่บ้านของนันทะ ในตอนนั้นนางยโสธาก็คลอดลูกมาเรียบร้อยแล้วกำลังสลบสลายไม่ได้สติ นันทะก็บอกกับวาสุเทพว่าให้เปลี่ยนลูก เพราะนันทะเองก็เป็นคนร่ำรวยอยู่ในหมู่บ้านโคกุล ก็จะต้องเอาเนยเนี่ยส่งเป็นส่วยให้กับท้าวกังสะอยู่ตลอดเวลา และผู้คนก็อยากจะให้ท้าวกังสะเนี่ยตายตายไปซะ นันทะก็รู้เรื่องคำสาปของฤาษีดี พอวาสุเทพอุ้มลูกมาเปียกฝน ผ้าผ่อนเปียกไปหมดเนี่ยวาสุเทพก็ส่งลูกให้นันทะ นันทะก็เอาลูกชายของวาสุเทพกับพระนางเทวกีเนี่ยไปเปลี่ยนกับลูกสาวของตนเอง แล้วก็นำลูกสาวของนันทะกับนางยโสธาเนี่ยกลับมาที่คุกที่กรุงมัทุราข้ามแม่น้ำยมุนาเข้ามาเหมือนเดิม พอท้าววาสุเทพกลับมาถึงคุกเรียบร้อย ก็ปรากฏว่าประตูคุกก็ปิดเหมือนเดิม แล้วก็ทหารยามก็ตื่นขึ้น เหตุการณ์ก็ไม่มีใครรู้ว่าวาสุเทพเนี่ยออกจากคุกไป เอาลูกไปฝากนันทะเลี้ยง ไม่มีใครรู้เลย ฝนก็ตกท้าวกังสะก็หลับสนิท ยามเห็นว่าพระนางเทวกีออกลูกเรียบร้อยแล้ว ก็ไปทูลท้าวกังสะท้าวกังสะพร้อมทหารก็เข้ามาในห้องขัง แล้วก็จับลูกคนที่ 8 ของพระนางเทวกีไปดู ก็ปรากฏว่าเป็นผู้หญิง ด้านหนึ่งท้าวกังสะก็ดีใจ ว่าถ้าลูกเป็นผู้หญิงคำสาปของฤาษีก็จบไป แต่ท้าวกังสะก็พยายามคาดคั้นถามว่าทำไมเป็นผู้หญิง 7 คนที่ออกมาเป็นผู้ชายหมด พระนางเทวกีกับวาสุเทพก็บอกเนี่ยก็อยู่ในคุกไม่ได้ออกไปไหน
ก็เห็นเห็นอยู่ท้าวกังสะก็ไม่เชื่อ แกเป็นคนซื้อประกันความเสี่ยง คือจะเป็นลูกผู้หญิงลูกผู้ชายไม่รู้แหละ ขอฆ่าก่อนท้าวกังสะก็ไปเอาลูกจากอกของพระนางเทวกีมา เสร็จแล้วก็จะฆ่า ในระหว่างที่ท้าวกังสะจะฆ่าลูกสาวของนันทะกับนางยโสธาเนี่ยก็ปรากฏว่ามีเสียง อันนี้ก็อินเดียนะต้องมีปาฏิหาริย์หน่อย ก็มีเสียงบอกว่าไปฆ่าลูกคนที่ 8 ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยท้าวกังสะก็โยนเด็กขึ้นไป ปรากฏว่าเด็กคนนี้ก็หายไปในอวกาศเลยนะครับ ซึ่งเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นพระนางลักษมีหรืออะไรก็ไม่รู้แหละท้าวกังสะก็กึ่งรับกึ่งเชื่อ แต่เผื่อเหลือเผื่อขาด แกก็มีคำสั่งออกไปเลยว่า เด็กที่เกิดในวันนี้ทุกคนในราชอาณาจักรแคว้นมัทุราวันเดียวกันที่พระนางเทวกีมีลูกคนที่8เนี่ยจะฆ่าหมด คืนนั้นก็เป็นคืนของการฆ่าเด็กผู้ชายที่เกิดในวันนั้นทั้งละพระราชอาณาจักรเลย ในเวลาเดียวกันก็ส่งสายลับไปสืบดูว่าเด็กที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาเนี้ยมันอยู่ที่ไหนยังไง แต่ก็ปรากฏว่าก็ไปฆ่าลูกชายของนางยโสธากับนันทะซึ่งรับเลี้ยงลูกคนที่ 8 ไม่ได้ ลูกของพระนางเทวกีกับวาสุเทพ ซึ่งกลายมาเป็นลูกของนันทะกับนางยโสธาที่หมู่บ้านโคกุลเนี่ยก็เติบโตขึ้น ในวัยเด็กพระกฤษณะมีชื่อว่ากันหาหรือว่ากานะก็เติบโตอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ แล้วก็มีลักษณะพิเศษคือเป็นเด็กที่ช่างขี้เล่นขี้สนแต่หน้าตาดี แล้วก็สนุกสนานล่าเริง ชอบเป่าขลุ่ย มีเรื่องน่าประหลาดเกิดขึ้นก็คือว่าถ้าหากว่ากันหาหรือว่าพระกฤษณะในวัยเด็กเนี่ยไปลักเนยบ้านไหนมากิน วัวบ้านนั้นจะให้นมดีมาก แอนทุกบ้านก็จะโต้งหาอุบายให้พระกฤษณะเนี่ยไปขโมยเนยในบ้านของตัวเองทุกบ้านเลย ในวัยเด็กพระกฤษณะก็เป็นคนเลี้ยงวัว เพราะนั้นเวลาใครไปดูภาพสลักหินนูนต่ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ปราสาทนครวัดก็จะเห็นเป็นรูปคนเป็นเด็ก หรืออาจจะเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเนี่ยเป่าขลุ่ย แล้วก็มีโค ให้รู้ว่านั่นเป็นภาพสลักหินนูนต่ำที่เล่าถึงชีวิตพระกฤษณะในวัยเด็ก พระกฤษณะก็อยู่ที่หมู่บ้านโคกุล จนอายุ 11 ปี มีอยู่วันหนึ่ง ชาวบ้านก็ทำพิธีกัน เป็นเทศกาลประจำปี ก็ทำพิธีเอาขนมนมเนยเนี่ยไปบูชาพระอินทร์ พระกฤษณะก็บอกว่าพระอินทร์ไม่เห็นทำอะไรเลย ไม่เห็นได้มาช่วยอะไรเลย ที่จริงน่าจะบำรุงโคมากกว่า เพราะโคให้นมเนย หรือไม่ฉะนั้นก็ต้องบำรุงป่าไม้ หรือในท้ายที่สุดก็คือต้องบูชาภูเขาโควัฒนะ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆกับหมู่บ้านโคกุลนั่นแหละ พระนางยโสธาซึ่งเป็นแม่เลี้ยงบอกว่าพูดอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องปรัมปราคำว่าปรัมปรานี้แปลว่าประเพณีนะ สืบทอดกันมา พระกฤษณะก็ไม่ให้บูชาพระอินทร์ พระอินทร์ก็เลยโกรธ สั่งให้ฝนตก7 วัน 7 คืน ชาวบ้านกลัวน้ำจะท่วม หมู่บ้านโคกุลตาย ทุกคนก็มาหาพระกฤษณะ พระกฤษณะก็เลยแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดู ใช้นิ้วเดียวยกภูเขาโควัฒนะขึ้นไปบังทำให้ฝนไม่ตกใส่หมู่บ้าน ยกขึ้นไป 7 วัน พระอินทร์ยอมแพ้ พระอินทร์ก็ต้องมาขอโทษ และก็พระอินทร์ก็รู้ว่าพระกฤษณะนี่ก็คือพระนารายณ์อวตารมา หลังจากนั้นใครที่ไปเขมรจะเห็นรายการนี้ใช้นิ้วเดียวยกภูเขา แม้กระทั่งที่ปราสาทหินพิมายก็มีพระกฤษณะยกภูเขาโควัฒนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพสลักหินนูนต่ำซึ่งเล่าเรื่องเหมือนกันในปีที่ 10 ที่หลังจากแสดงอิทธิฤทธิ์ยกภูเขา พระกฤษณะก็บอกกับคนในหมู่บ้านว่าต่อแต่นี้ไปไม่ต้องส่งสวยที่เป็นเนยไปยังกรุงมัทุราให้ท้าวกังสะท้าวกังสะก็เลยทราบเรื่องว่าพระกฤษณะหรือกันหาก็คือลูกชายคนที่ 8 ของพระนางเทวกีท้าวกังสะก็ใช้วิธีที่เรียกว่าผ่อนปลนพอสมควร คือต้องมีการวางแผนท้าวกังสะก็ส่งคนไปเกลี้ยกล่อม ส่งคนสนิทไปรับมา บอกว่าลุงอยากจะเจอหลาน พระกฤษณะคงพอรู้ว่างานเนี้ยลุงจะเล่นงานแน่ แต่ก็ไม่กลัวก็ติดตามข้าราชบริพารเข้ามาในวังท้าวกังสะก็วางแผนไปหาช้างตกมันมา มอมยามอมเหล้าจนเรียกว่าเต็มที่ แล้วพอพระกฤษณะกับพระนารามเดินทางมาก็ปล่อยช้างเลย เข้าไปลุยพระกฤษณะเลย ก็ธรรมดาครับ อินเดียพระเอกจะต้องเก่งเป็นพิเศษ ช้างที่จะพยายามจะไปฆ่าพระกฤษณะในวัยเด็กก็ถูกเชือดนิ่มๆ หักงวงหักงาเสร็จเรียบร้อยเลย ถ้าใครไปดูภาพสลักหินนูนต่ำ ถ้าเห็นเทวดาลักษณะพิเศษดำเนินการจัดการกับช้างเนี่ยขอให้เข้าใจเลยนะครับ เป็นเรื่องของพระกฤษณะ พอแผนเข้ามาในวัง ท้าวกังสะก็เผชิญหน้า ก็พยายามจะฆ่าพระกฤษณะ แต่ว่าแน่นอนล่ะครับว่าคำสาปของฤาษีบอกว่าท้าวกังสะจะต้องสวรรคตด้วยน้ำมือของหลานชาย ก็เสร็จกฤษณะก็ฆ่าท้าวกังสะได้ ใครที่นึกภาพไม่ออกว่าฆ่ายังไงเนี่ย โอ้โห มีภาพให้ดูเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดใครได้ไปที่ปราสาทบันทายศรีซึ่งมีภาพสลักหินนูนสูงสวยงามมาก ขอให้คุณไปที่อาคารที่เรียกว่าบรรณาลัย ทางฝั่งทางด้านทิศใต้ หน้าบันทางด้านทิศตะวันตกครับ จะเห็นเขามีคนกำลังถูกจิกหัว และก็กำลังจะเอามีดแทง นั่นแหละครับ พระกฤษณะกำลังฆ่าท้าวกังสะในพระบรมมหาราชวัง เมื่อพระกฤษณะฆ่าท้าวกังสะเรียบร้อย ก็ไปเปิดประตูคุก ไปช่วยตาของแกคือท้าวอุกรเสนซึ่งเป็นพ่อของท้าวกังสะที่ถูกจับขังไว้ แล้วก็ช่วยท้าววาสุเทพกับพระนางเทวกีพ่อมาตัวเองแล้วก็ทูลเชิญ พระเจ้าตากลับมาเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงมัทุราต่อไป ส่วนพระกฤษณะหลังจากนั้นเมื่อถึงวัยที่จะครองราชย์ได้ก็เกลี้ยกล่อมให้มีการอพยพย้ายเมืองไปตั้งเมืองใหม่คือกรุงทวารกา ถ้าใครนึกไม่ออกว่ากรุงทวารกาอยู่ที่ไหน ก็ขอให้นึกถึงเมืองบอมเบย์ทวารกาเนี่ยจะอยู่ในอาณาบริเวณที่เป็นเมืองบอมเบย์และในช่วงเวลาที่พระกฤษณะไปเป็นพระราชาที่แคว้นทวารกาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่พี่น้องตระกูลเการพ แล้วก็พี่น้องตระกูลปานทบเนี่ยมีเรื่องมีราวกัน พระกฤษณะซึ่งเป็นลูกของนางเทวกี และก็วาสุเทพนั้นในแง่ความเชื่อมโยง พ่อของพระกฤษณะคือวาสุเทพ เป็นพี่ชายของพระนางกุนตี ซึ่งเป็นแม่ของพี่น้องตระกูลปานทบ เพราะฉะนั้นโดยความสัมพันธ์แล้วเนี่ยก็เท่ากับพระกฤษณะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่น้องตระกูลปานทบ เพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุอะไรเนี่ยพระกฤษณะกับพระนารามเนี่ยก็จะคอยมาช่วยเหลือปานทบอยู่ตลอดเวลา จะทำหน้าที่สำคัญเป็นที่ปรึกษา ตลอดจนครั้งสุดท้ายเลยนะครับก่อนที่พี่น้องตระกูลเการพกับปานทบจะลบกันเนี่ยทั้งสองคนก็รู้ว่าท้าวกฤษณะเก่งแน่ มีชื่อเสียงในการรบแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าแกมีกองทหารกาดชื่อนาลหาลินี เป็นทหารที่รบเก่งมาก เพราะฉะนั้นทั้งพี่น้องตระกูลเการพก็พี่น้องตระกูลปาณฑพเนี่ยก็ต้องเล็งแล้วว่าเอ้ยจะต้องไปดึงกฤษณะมาเข้าพวกให้ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีการตัดสินใจรบกัน ทั้งพี่น้องตระกูลเการพแล้วก็พี่น้องตระกูลปาณฑพต่างคนต่างก็เร่งเดินทางไปที่กรุงทวารกา ไปเข้าเฝ้าพระกฤษณะ ทางดุลโยธซึ่งเป็นพี่คนโตของพี่น้องตระกูลเการพก็เดินทางไป ในเวลาเดียวกัน พี่น้องตระกูลปาณฑพก็ส่งอรชุนไป ไปถึงพร้อมกันเลย เรียกเข้าไปในวังใจกันเลย แต่ว่าดุลโยธเนี่ยไปถึงก่อนนิดหนึ่งอรชุนเนี่ยตามไปทีหลัง ตอนที่ไปถึงเนี่ยปรากฏว่าพระกฤษณะกำลังนอนหลับ ลองนึกภาพนะครับพระกฤษณะนอนบนพระแท่นบรรทม ดุลโยธไปปั๊บดุลโยธก็ไปนั่งที่เก้าอี้ทางด้านหัวนอนของพระกฤษณะรอให้ตื่น ส่วนอรชุนซึ่งตามไปติดๆเนี่ยก็ไปนั่งอยู่ที่พื้นที่ปลายเท้าของพระกฤษณะ หรือพูดง่ายๆคือว่าดุลโยธนั่งหัวเตียง ส่วนอรชุนนั่งบนพื้นน่ะที่ปลายเตียง ตรงนี้สำคัญ พระกฤษณะตื่นขึ้นมาปั๊บคุณผู้ฟังก็ต้องพอเดาได้ว่าพระกฤษณะจะเห็นใครก่อน เมื่อลืมตาขึ้นมา แน่นอนแหละครับ มนุษย์ลืมตาขึ้นมา ก็ต้องมองไปที่ปลายเท้าก่อน ก็ต้องเห็นอรชุนก่อน และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเลือกข้างที่จะนำไปสู่สงครามครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตำนานมหาภารตะครับ